สวัสดีค่ะ สวัสดี แดดร่มลมตกนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ต้นดอกแก้วนะคะ ไม่ค่อยออกดอกเท่าไหร่เลยนะคะ มีออกไม่กี่ช่อเองนะคะ ก็มาดูในโอ่งนะคะ โอ่งมีปลานะคะ มีปลาหางนกยูง มีสีขาว สีแดง แล้วก็มีหลายๆสีนะคะ แล้วก็จะมีบรรยากาศ ลมพัดเย็นๆนะคะ ชายคลองนะคะ มีที่นั่งเล่นนะคะ ไว้ชมพระอาทิตย์ตกนะคะ มีที่นอนด้วยนะคะ ไว้นั่งเล่น มีเปลนะคะ ไว้ชมแหนนะคะ แล้วก็มีต้นยอ มีต้นใบยอ บรรยากาศ นี่นะคะ อากาศร่มรื่นนะคะ แต่วันนี้อากาศจะอบอ้าวไปหน่อยนะคะ อากาศอบอ้าว ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า ต้นไม้เขียวดีจังเลย เมื่อคืนฝนตกนะคะ บ้านปุ๊กฝนตก ในคลองมีแต่แหนนะคะ แหนโตเร็วมากเลยนะคะ น้ำลดเยอะมากเลย ก็ดูไปเรื่อยๆ ต้นมะนาวนะคะ ต้นบักเขียบ ต้นน้อยหน่า นี่เพาะปลาไว้อีกแล้วนะคะ เพาะปลาหางนกยูง ดูต้นมะพร้าวปุ๊ก มะพร้าว มู้น้ำลดเยอะมากเลย เห็นไหมคะ น้ำลด มองดูแหนนะคะ ที่แหนติดอยู่นะคะ แหนแห้งๆ คือน้ำลดเยอะมาก เดี๋ยวก็ตกมา เดี๋ยวก็ท่วม แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่ตก ไม่แน่อาจจะตกคืนนี้หรือเปล่า ใบยอ ใบยอเก็บไปทำห่อหมก มีใครเห็นไอ้นี่มั่งไหม อยากไย่ อยากไย่ อยากไย่หรือแมงมุม แมงมุมหรืออยากไย่ สองอย่างนี้แหละ ปุ๊กก็เรียกไม่ถูก ค่ะ ก็พามาดูอะไรเรื่อยๆ ไม่ได้ลงคลิปแนวนอนเลยนะคะ น้อยหน่า น้อยหน่าทำไมไม่ดกเลยปีนี้ ดูต้นน้อยหน่าใบเขียวเขียว ว่าจะไปทุ่งนา Google ตามค่ะ กลัว Google ตามหมาเยอะ หมาบ้านเขาเยอะ ค่ะ คลิปนี้ก็ สวัสดีนะคะ